สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Love Novel Channel by Nuch ในเรื่องบุษราคัมแห่งรัก วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 31 ซึ่งเป็นตอนจบของนิยายเรื่องนี้ มาดูกันนะคะว่าคามินจะใช้วิธีไหนที่จะทำให้ไอวลินยอมคืนดีกับเขา ไปติดตามรับฟังและพบกับความสนุกของนิยายเรื่องนี้กันได้เลยค่ะ คามินเดินทางไปที่บ้านของอัศนัยและไอวลินแต่เช้ามืดของวันถัดมา เพื่อมาเคลียร์ปัญหาและปรับความเข้าใจกับหญิงสาวอันเป็นที่รัก เขามีโอกาสได้เจอกับเป้ จึงพูดคุยสอบถามอะไรบางอย่างเพื่อเป็นข้อมูล เป้บอกแต่เพียงว่าไอวลินเห็นคามินเดินควงหญิงสาวคนหนึ่งมาตั้งแต่ที่สนามบิน และเมื่อพาเพื่อนไปเช็คอินที่โรงแรม ก็พบว่าผู้หญิงคนดังกล่าว เดินเข้าไปในห้องพักของคามิน เป้ยอมรับว่าค่อนข้างผิดหวังกับพฤติกรรมแบบนี้ของชายหนุ่ม แต่สำหรับไอวลินนั้นยิ่งแล้วใหญ่ เพราะเธอร้องไห้และเสียใจมากมายกับสิ่งที่เขาทำ คามินชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดให้เป้ฟัง เป้เข้าใจและอวยพรให้เขาสามารถปรับความเข้าใจกับไอวลินได้สำเร็จ อัศนัยยอมให้คามินขึ้นไปปรับความเข้าใจกับไอวลินที่ห้องนอนส่วนตัวของเธอ ชายหนุ่มไม่รีรอ เขารีบเดินตรงไปที่ห้องของหญิงสาวตามคำบอกเล่าของอัศนัยทันที แต่ไม่พบว่าเธออยู่ภายในห้อง จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำที่เป็นเสมือนสัญญาณบอกให้เขารับรู้ว่า เธอกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ภายในห้องนั้น คามินตัดสินใจที่จะรอเธออยู่ภายในห้อง เขาเลือกที่จะเดินไปยืนพิงขอบหน้าต่างเพื่อรอ หลังจากนั้นไม่นาน คามินก็ต้องตกตะลึงตาค้าง เมื่อหันไปเห็นร่างสูงเกือบเปลือยที่ก้าวออกมาจากห้องน้ำ เพราะไอวลินมีผ้าเช็ดตัวสีขาวเนื้อนุ่มเพียงผืนเดียวเท่านั้น ที่พันรอบกายของเธอเอาไว้ ร่างกายส่วนที่โผล่พ้นผ้าเช็ดตัวผืนนั้น มีละอองน้ำเกาะพาวไปทั้งตัว ชายหนุ่มยืนมองภาพตรงหน้าด้วยอารมณ์วาบหวาม ในตอนนั้นไอวลินคิดว่าตนเองอยู่ภายในห้องพักแต่เพียงลำพัง ทำให้เธอแต่งตัวตามสบาย จนกระทั่งเดินมานั่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เธอจึงสังเกตเห็นว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาในห้องนอนของเธอ ไอวลินรีบลุกขึ้นยืน และหันกลับไปมองยังทิศทางที่เขายืนอยู่ คามิน คุณเข้ามาในห้องฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครอนุญาตให้คุณเข้ามาในห้องนี้ ชายหนุ่มเดินตรงเข้าไปสวมกอดเธอไว้ด้วยความคิดถึง ก่อนที่จะเฉลยว่าพี่ชายของเธอเป็นคนอนุญาตให้เขาขึ้นมาพบเธอที่ห้องนี้ ปล่อยฉันนะ ฉันบอกให้ปล่อย ไอวลินพยายามดิ้นรนขัดขืน แต่ยิ่งทำเช่นนั้นก็เหมือนเป็นการยั่วยุให้อีกฝ่ายสวมกอดเธอไว้แน่นขึ้นกว่าเดิม คุณมาทำอะไรที่นี่ ผมก็จะมาปรับความเข้าใจกับคุณนะสิ แล้วก็จะมารับคุณกลับไปที่อัลบาฮาพร้อมกับผม เชิญคุณกลับไปคนเดียว ส่วนฉันจะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนทั้งนั้น เราต้องคุยกันนะไอซ์ แต่ฉันไม่มีอะไรที่จะต้องคุยกับคุณ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ไม่ปล่อย จนกว่าคุณจะยอมฟังผมอธิบาย อธิบายเรื่องอะไร ก็เรื่องที่คุณเข้าใจผมผิดไปนะสิ ฉันน่ะเหรอที่เข้าใจคุณผิด ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเห็นคุณเดินควงผู้หญิงคนนั้นอย่างสนิทสนม ตั้งแต่ที่สนามบิน จนไปถึงที่โรงแรม แล้วก็เห็นกับตาว่าคุณเปิดประตูให้ผู้หญิงคนนั้นเข้าไปในห้องพักของคุณ คงจะไม่ต้องให้ฉันบอกหรอกนะ ว่าพวกคุณเข้าไปทำอะไรกันในห้องนั้น แล้วคุณเห็นตอนที่ผม จับเธอโยนออกมานอกห้องหรือเปล่า ไอวลินนิ่งเงียบ คามินจึงใช้โอกาสนี้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้หญิงสาวฟัง และบอกให้เธอรับรู้ว่า ทันทีที่เขารู้ว่าเธอหายไป เขาก็เที่ยวตามหาเธอ และตามมาจนถึงเมืองไทย เพื่อมาง้อขอให้เธอเดินทางกลับไปอยู่กับเขาที่อัลบาฮาตามเดิม แต่ไอวลินยืนยันที่จะอยู่เมืองไทย และขอจบความสัมพันธ์กับเขา แต่เพียงเท่านั้น โดยไม่ได้บอกถึงเหตุผล คามินรู้สึกเหมือนหัวใจสลาย เมื่อได้ยินไอวลินพูดว่า เราเลิกกันเถอะ คุณว่าอะไรนะ ฉันบอกว่าเราเลิกกันเถอะ ฉันอยากได้อิสรภาพของฉันคืน ไอวลินพูดพร้อมกับถอดแหวนมั่นที่นิ้วนางข้างซ้ายของตนเองออกมายื่นส่งให้เขา คามินมองการกระทำของหญิงสาวด้วยหัวใจที่แตกสลาย ในตอนนี้เองที่คามินเกิดอาการฟิวขาด เขาหยิบแหวนวงนั้นจากมือของเธอ และเขวี้ยงมันทิ้งไปที่หน้าต่างห้องอย่างไม่ใยดี ท่ามกลางความตกใจของไอวลิน พร้อมกับคว้าตัวหญิงสาวขึ้นมาเขย่าจนหัวสั่นหัวคลอน โดยไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะเจ็บมากแค่ไหน ผมไม่ยอมหรอก ถึงยังไงคุณก็ต้องอยู่กับผม อย่าหวังเลยว่าจะเลิกกับผมแล้วไปหาผู้ชายคนใหม่ เพราะผมจะไม่มีวันยอมปล่อยคุณไป อยู่ด้วยกันให้ทรมานไปตลอดชีวิตนั่นแหละดี คามินพูดเสียงคำรามดังก้อง สายตาที่จ้องมองมาที่เธอนั้นดุดัน จนหญิงสาวได้แต่ยืนตัวสั่น เพราะเธอไม่เคยเห็นเขาแสดงอาการโกรธเธอมากเท่านี้มาก่อน ดีที่คามินยึดไหล่บอบบางของเธอไว้ มิฉะนั้นเธอคงจะร่วงลงไปกองอยู่กับพื้น เพราะเข่าอ่อนด้วยความกลัวและความตกใจผสมผสานกัน ทั้งสองยืนนิ่ง จ้องหน้ากันอยู่อึดใจ สายตาประสานกัน ดวงตาคมของเขาฉายประกายคมกล้า ราวกับจะย้ำให้เธอรู้ว่า เขาจะไม่มีวันยอมปล่อยเธอไป แต่เมื่อคามินมองเห็นในตาคมกริบสีดำสนิท มีน้ำตาคลอ ใจของเขาก็อ่อนยวบ แต่ก็พยายามฝืนไว้ไม่ให้เธอรู้ ทั้งที่เขาอยากจะรวบตัวเธอเข้ามากอดและปลอบเธอไม่ให้ร้องไห้ แต่ก็ไม่กล้า ด้วยเกรงว่าเธออาจจะขัดขืน สุดท้ายจึงยอมล่าถอยกลับไป แต่ก็ยังไม่วายพูดทิ้งท้ายไว้ว่า ไอซ์ คุณรู้ตัวไหมว่าวันนี้คุณทำให้ผมเจ็บ คามินตบที่หัวใจของตนเองอย่างแรง มันเจ็บตรงนี้ เจ็บมาก มากซะจนแทบจะไม่มีแรงหายใจ แต่ผมจะไม่ยอมแพ้ คามินเดินออกไปจากห้องนั้นทันทีที่พูดจบ ไอวลินถึงกับทรุดลงกับพื้นและร้องไห้ไม่หยุด หัวใจของเธอในตอนนี้มันก็บอบช้ำไม่ต่างไปจากหัวใจของเขา คามิน คุณจะรู้ไหมว่าฉันเองก็รู้สึกเจ็บปวดไม่ต่างไปจากคุณ น้ำตาของไอวลินไหลลงอาบสองแก้ม และส่งเสียงสะอึกสะอื้นออกมาอย่างกลั้นไว้ไม่อยู่ จะทำอย่างไรต่อไปดี คิดยังไงก็คิดไม่ออก ได้แต่ถามตัวเองวนไปวนมาอยู่ในใจคนเดียว หญิงสาวยกมือเช็ดน้ำตาให้ตัวเอง ก่อนจะนึกขึ้นมาได้ว่าคามินโยนแหวนที่เขาใช้หมั้นเธอทิ้งไปทางหน้าต่าง คิดได้ดังนั้นก็รีบวิ่งลงมาด้านล่างด้วยความรวดเร็ว เพื่อออกไปหาแหวนวงดังกล่าว เป้และอัศนัยวิ่งตามลงไป และก็พบว่าไอวลินกำลังก้มหน้าก้มตาหาอะไรบางอย่าง ทันทีที่เธอเห็นเป้และพี่ชายเดินมาใกล้ เธอก็ขอร้องให้พวกเขาช่วยกันหาแหวนมั่นที่คามินปามันทิ้งลงมาแถวนี้ ทั้งสามคนช่วยกันหาอยู่นาน กว่าที่เป้จะเป็นคนหาเจอ ไอวลินรีบวิ่งไปหยิบแหวนวงดังกล่าวจากมือของเป้มากำไว้พร้อมกับหลั่งน้ำตาออกมาไม่ขาดสาย ด้วยความเจ็บปวดมากเกินกว่าจะบรรยายออกมาเป็นคำพูด อัศนัยเดินไปดึงตัวไอวลินเข้ามากอดและปลอบเธอเบาๆ ถ้าไอรักเขามากถึงขนาดนี้ แล้วจะปล่อยให้เขาเดินออกไปจากชีวิตของไอทำไม เพราะไอคงจะทนไม่ได้ที่จะต้องแบ่งปันเขาให้กับผู้หญิงอื่น ไอเป็นคนเห็นแก่ตัวใช่ไหมคะพี่อาร์ต แต่ไอทนไม่ได้จริงๆ มันเจ็บเกินกว่าจะทนรับไหว อัศนัยและเป้ได้แต่มองไอวลินด้วยความเห็นใจ และเข้าใจความรู้สึกของเธอเป็นอย่างดี เพราะผู้หญิงทุกคนก็อยากที่จะให้คนที่ตนรักนั้น รักและซื่อสัตย์ต่อเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น พี่ว่าไออย่าเพิ่งคิดมากเลยนะ แต่หยุดร้องไห้ได้แล้ว ดูสิ ร้องไห้จนตาแดงช้ำหมดแล้วเห็นไหม หมดสวยกันพอดี ทั้งสามคนพากันเดินกลับเข้าไปภายในบ้าน อัศนัยคิดว่าถ้าขืนปล่อยให้สองหนุ่มสาวแก้ปัญหานี้กันเองคงจะไปไม่รอด เห็นทีครั้งนี้ เขาคงจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยประสานรอยร้าวให้กับความรักของคนทั้งคู่ซะแล้ว คิดได้ดังนั้น เขาจึงกระซิบบอกเป้ให้อยู่เป็นเพื่อนไอวลินตลอดบ่าย อย่าปล่อยให้เธออยู่เพียงลำพังคนเดียวเด็ดขาด เพราะเขาเกรงว่าเธอจะเสียใจจนเผลอทำอะไรโดยไม่คิด ส่วนเขาจะไปคุยกับคามิน เป้รับปากอัศนัยว่าจะดูแลไอวลินอย่างดี ชนิดไม่ให้คลาดสายตา เขาจึงขับรถจากบ้านเพื่อไปพบคามินที่โรงแรมอย่างสบายใจ เมื่อคามินมีโอกาสได้พบกับอัศนัยอีกครั้ง เขาได้พูดคุยปรับทุกข์กับอัศนัยในฐานะที่อีกฝ่ายเป็นทั้งเพื่อนและพี่ชายของคู่หมั้นสาว คามินบอกให้อัศนัยรับรู้ว่าเขารู้สึกมืดแปดด้าน เพราะไม่รู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ไอวลินไม่พอใจเขา จนถึงขั้นขอเลิกและขอถอนหมั้น เขาจึงไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง ร้อนถึงอัศนัยต้องมาเฉลยถึงเหตุผลที่ทำให้ไอวลินตัดสินใจทำเช่นนี้ เขาบอกให้คามินรู้ว่าไอวลินรู้สึกเจ็บจนเกินกว่าจะรับไหวถ้าเขาจะมีผู้หญิงอื่นนอกจากเธอ คามินบอกกับอัศนัยว่าเขาไม่เคยมีความคิดที่จะมีใครอื่นนอกเหนือจากไอวลิน เพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่สำคัญ ไอวลินไม่ได้เป็นเพียงแค่คู่หมั้นของเขาเท่านั้น แต่เธอยังเป็นภรรยาทางพฤตินัยของเขาด้วย และเขายังบอกอีกว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้แต่งงานกับเธอ เพราะเขารักเธอ และคงจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีเธออยู่เคียงข้าง อัศนัยยิ้มให้คามิน ก่อนจะพูดว่าเขาผิดพลาดตรงที่ฝากปลาย่างไว้กับแมว แต่ก็ดีใจที่ได้รับรู้ว่าคามินรักและจริงใจกับไอวลินจริงๆ อีกทั้งยังอวยพรให้เขาทำให้สำเร็จ และถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไร ก็ขอให้บอกมาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ จากนั้นก็ขอตัวกลับไป หลังจากที่คามินเข้าใจความรู้สึกของไอวลิน เขาจึงตามไปขอร้องเธออีกครั้ง ในครั้งนี้เขาได้บอกถึงความรู้สึกที่เขามีต่อตัวเธอ รวมถึงสัญญาว่าจะมีแต่เธอเพียงผู้เดียวเท่านั้น แต่ไอวลินยังคงยืนยันเช่นเดิม เพราะเธอไม่เชื่อว่าเพลย์บอยอย่างเขาจะทำได้ตามที่พูด อีกทั้งยังบอกกับเขาว่า ถ้าเขารักเธอจริงอย่างที่เขาพูด เขาก็ควรจะปล่อยเธอให้เป็นอิสระตามที่เธอต้องการ คามินจึงกลับไปที่อัลบาฮาด้วยสภาพเหมือนนกปีกหัก ทิ้งให้ไอวลินอยู่กับพี่ชายที่เมืองไทยตามความต้องการของเธอ หญิงสาวจมอยู่กับความเศร้า เพราะเธอเองก็รักและคิดถึงแต่คามินตลอดเวลา แต่ก็ยังปากแข็ง ไม่ยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงของตนเอง อัศนัยจึงต้องทำหน้าที่ประสานรอยร้าวของสองหนุ่มสาวอีกครั้ง เขาเอ่ยเตือนไอวลินตรงๆ ในฐานะพี่ชายที่ทนดูน้องสาวเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ไม่ได้ ทั้งที่มันน่าจะลงเอยอย่างมีความสุข เพียงแค่หญิงสาวยอมเปิดใจ และให้โอกาสคามินได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง แต่จนแล้วจนรอด ไอวลินก็ยังคงลังเล และคิดอยู่นานว่าจะกลับไปคืนดีกับคามินดีหรือไม่ ก่อนที่ไอวลินจะตัดสินใจเดินทางกลับไปที่อัลบาฮา อัชฟาก็ได้เดินทางมาพบเธอที่บ้าน เพื่อบอกให้เธอรับรู้ว่า คามินประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ อาการสาหัสเป็นตายเท่ากัน ไอวลินแทบล้มทั้งยืน เมื่อรู้ข่าวร้ายนี้ และสิ่งนี้เองที่ทำให้หญิงสาวเจ็บปวดจนแทบจะทนไม่ได้ น้ำตาของเธอร่วงรินลงมาไม่ขาดสาย จนอัสฟารู้สึกสงสาร แต่ก็ต้องทำใจแข็งเอาไว้ ที่ผมมาที่นี่ในวันนี้ นอกจากจะมาบอกเรื่องอุบัติเหตุของคามินแล้ว ผมอยากจะขอร้องให้คุณไอซ์กลับไปพบเขาสักครั้ง ไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณสองคนจะได้พบกัน ตกลงค่ะ ไอซ์จะเดินทางกลับอัลบาฮาพร้อมกับท่านลุง คุณไอซ์พร้อมจะเดินทางเมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไอซ์ขอเวลาขึ้นไปหยิบของใช้จำเป็นสักครู่นะคะ เป้ขอเดินทางตามไอวลินกลับไปที่อัลบาฮาด้วย ซึ่งอัชฟาก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร หลังจากนั้นเพียง1 ชั่วโมง อัสฟาก็พาไอวลินและเป้เดินทางกลับอัลบาฮาด้วยเครื่องบินส่วนตัวของคามิน เมื่อเดินทางมาถึงอัลบาฮา ไอวลินบอกกับอัสฟาว่าเธอต้องการไปพบคามิน และก็ต้องพบกับความแปลกใจว่าทำไมท่านลุงจึงไม่พาเธอไปที่โรงพยาบาล แต่เลือกที่จะพาเธอกลับมาที่บ้านของคามินแทน สิ่งนี้สร้างความประหลาดใจให้เธอและเป้ไม่น้อย อัสฟาเห็นสายตาที่งุนงงของบุคคลทั้งสอง จึงอธิบายให้ทั้งสองคนเข้าใจว่าคามินต้องการจะกลับมารักษาตัวที่บ้าน ถ้าจะต้องตาย เขาก็จะขอตายในบ้านหลังนี้ ทันทีที่รถจอดสนิท ไอวลินก็รีบลงจากรถ และวิ่งตรงเข้าไปในบ้าน เธอพบกับชีเคดัสซินและฮาริมา ยืนอยู่ภายในบ้าน หญิงสาวหยุดทักทายสองสามีภรรยา ก่อนจะถามว่าคามินอยู่ที่ไหน ด้วยอาการร้อนรนจนเห็นได้ชัด คำตอบที่ได้รับคืออยู่ที่ห้องพักของเขา ไอวลินจึงขอตัวขึ้นไปหาเขาทันที จากท่าทีที่ร้อนรนรวมไปถึงดวงตาที่แดงช้ำทำให้ชีคหนุ่มและภรรยาของเขารู้ว่าไอวลินผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก เมื่อเป้เดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับอัสฟา เขาได้ยินฮาริมากล่าวชมอัสฟากับชีเคดัสซิน งานนี้เราคงต้องยกความดีให้กับท่านลุงอัสฟาที่เล่นละครได้แนบเนียนจนทำให้คุณไอซ์ยอมกลับมาพบพี่คามินที่อัลบาฮาอีกครั้ง แต่อัสฟาไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ เขาบอกให้ทั้งคู่รับรู้ว่า สิ่งที่นำพาให้ไอวลินกลับมาที่นี่คือหัวใจรักที่ไอวลินมีต่อคามิน หาใช่ความสามารถในการเกลี้ยกล่อมของเขาแต่อย่างใด หมายความว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนการของพวกคุณ เป้เอ่ยถาม ใช่แล้วค่ะคุณเป้ เราทุกคนที่นี่อยากจะให้คุณไอซ์คืนดีกับพี่คามิน และตกลงคุณคามินประสบอุบัติเหตุจริงหรือเปล่า อุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นจริงครับคุณเป้ เพียงแต่ว่าคามินไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมาย ชีเคดัสซินเป็นคนตอบคำถามนี้ เป็นแผนลวงสังหารของพวกคุณสินะ ใครบอกว่าเป็นแผนลวงสังหารคะ เป็นแผนร้ายแผนลักต่างหากค่ะ น่าสงสารน้องไอซ์ที่ร้องไห้จนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือด นี่ถ้าน้องไอซ์รู้ว่าคุณคามินไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วก็ เราทุกคนจะต้องโดนเธอเล่นงานอย่างหนักแน่ แต่คนที่จะโดนหนักที่สุด เห็นจะเป็นคุณคามิน ก็ให้โดนซะบ้าง พี่คามินจะได้เข็ดหลาบไม่กล้าไปควงผู้หญิงคนไหนอีก ไอวลินยืนอยู่หน้าประตูห้องนอนของคามิน มือที่ยื่นออกไปจับลูกบิดประตูนั้น สั่นจนยากจะระงับไว้ได้ และเมื่อเดินเข้าไปภายในห้องนั้น เธอก็เดินตรงเข้าไปหาร่างที่นอนหลับอยู่บนเตียง หน้าตาของชายหนุ่ม ซีดเผือดไร้เลือดฝาด ตามใบหน้าและลำตัวของเขา มีผ้าพันแผลปิดเต็มไปหมด เขาไม่มีทีท่าว่าจะตื่น หรือรู้สึกตัวแต่อย่างใด ยังคงหลับไหลไม่ได้สติ ไอวลินร้องไห้สึกสะอื้น และผวาเข้าไปกอดคามินเอาไว้ พร้อมกับบอกเขาถึงความรู้สึกที่เธอมีต่อเขา อีกทั้งยังขอร้องให้เขากลับมาหาเธอ อย่าทิ้งเธอไปแบบนี้ อย่าทรมานเธอด้วยการจากเธอไปเช่นนี้ ไอวลินร้องไห้คร่ำครวญปิ่มว่าจะขาดใจ คามิน คุณคงไม่รู้สินะ ว่าฉันรัก และคิดถึงคุณ อยากจะกลับมาหาคุณใจแทบขาด คุณอย่าเป็นอะไรไปนะ อย่าทรมานฉันด้วยวิธีนี้ เพราะฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ คุณเคยบอกว่าคุณจะไม่ยอมแพ้ และจะไม่ยอมปล่อยมือจากฉัน แล้วทำไมคุณถึงทำแบบนี้ ตื่นขึ้นมาสิ ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันบอกให้ตื่น หญิงสาวกอดเขาไว้ และพูดไปพร้อมกับน้ำตาที่ไหลรินลงมาไม่ขาดสาย คามินแอบยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ที่ได้รับรู้ความในใจของไอวลิน และรู้ว่าที่จริงแล้ว เธอก็รักและเป็นห่วงเขามากมายถึงเพียงนี้ แต่ไอวลินก็คือไอวลิน เพราะขนาดห่วงใยเขา แต่ก็ยังไม่วายที่จะออกคำสั่งกับเขา คามิน ถ้าคุณเป็นอะไรไปและทิ้งฉันไว้แบบนี้ ฉันจะแช่งชักหักกระดูกคุณทุกวัน ให้คุณตายอย่างไม่สงบ ไม่เชื่อก็คอยดูว่าฉันจะทำจริงไหม ไม่สิ แค่นั้นยังไม่สะใจพอ ถ้าคุณเป็นอะไรไปเมื่อไหร่ ฉันจะมีผัวใหม่ทันที ใจคอคุณจะไม่ให้ผมตายอย่างสงบจริงละไอซ์และอย่าหวังเลยว่าคุณจะไปมีผัวใหม่ได้ง่ายๆ เพราะผมจะไม่ยอมเป็นอะไรไปแน่ และจะไม่ยอมปล่อยให้คุณอยู่อย่างโดดเดี่ยวตามลำพัง เพราะต่อไปนี้ ผมจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เสียงที่พูดอยู่ข้างหูทำให้คนที่กำลังสึกสะอื้นชะงักงัน ไอวลินทำตาปิบๆ เมื่อรู้ตัวว่าถูกเขาหลอก เธอก็ถูกอ้อมแขนนั้นโอบร่างบางของเธอไว้แนบอก คุณไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคามิน คุณเป็นคนเจ้าเล่ห์แบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นอกจากจะเจ้าเล่ห์แล้วยังมารยา หลอกลวง กล้าดียังไงที่นำเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตายมาล้อฉันเล่นแบบนี้ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ มากอดฉันไว้ทำไม ฉันบอกให้ปล่อยไง ปล่อยสิ ไอวลินต่อว่าเขาอย่างรุนแรง โดยใบหน้าแดงก่ำ เมื่อรู้ว่าตนเองนั้นถูกเขาหลอก คามินจึงยิ้มและปล่อยให้อีกฝ่ายต่อว่าต่อขานเขาอย่างเต็มที่ โดยที่ไม่รู้เลยว่ายังมีกองเชียร์ที่รอลุ้นอยู่ด้านนอกอีกหลายชีวิต เสียงวีนของไอวลินที่กำลังต่อว่าต่อขานคามินนั้น ดังออกมาถึงด้านนอกทำให้สีหน้าของกองเชียร์บางคนไม่สู้ดีนัก เพราะเป็นห่วงชายหนุ่มที่อยู่ด้านใน เป้บอกแล้วว่าถ้าน้องไอซ์รู้ความจริงแล้วก็ต้องอาละวาดหนักแน่ พูดยังไม่ทันขาดคำ ทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนของบางอย่าง หล่นลงมาแตก ไม่ต้องบอกก็พอจะเดาได้ว่าเป็นฝีมือของใคร เฮดาซินบีบมือฮาริมาราวกับจะถ่ายทอดกำลังใจ เพื่อให้เธอคลายความวิตกกังวล เป้เองก็ดูเหมือนจะรู้ความรู้สึกของฮาริมาทำให้เอ่ยปากบอกเธอว่าไม่จำเป็นต้องห่วงคามิน เพราะเขาต้องมีวิธีจัดการให้ไอวลินสงบได้แน่ ดูเหมือนเสียงจะเงียบไปแล้ว ฮาริมากล่าว เป้บอกกับทุกคนว่าให้แยกย้ายกันไปพักผ่อนได้เลย เพราะสองหนุ่มสาวคงจะต้องใช้เวลาในการปรับความเข้าใจกันอย่างเป็นส่วนตัวอีกนาน ทุกคนเห็นด้วยกับความคิดนี้ จากนั้นก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัย โดยที่ไม่รู้เลยว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เสียงของไอวลินเงียบไป เพราะพอไอวลินหยุดพูด คามินก็จูบริมฝีปากของหญิงสาว จนเธอรู้สึกราวกับว่าโลกจะหยุดหมุนเอาดื้อๆ เขาจูบเธอดูดดื่มหิวกระหาย จนแทบจะลืมหายใจ มือของเขาเริ่มทำหน้าที่ลูบไล้ไปตามเรียวขาเนียนของเธอ ผ่านชุดแสกเนื้อผ้าบางเบาที่เธอสวมใส่ คามิน ไอวลินเรียกชื่อชายหนุ่มคล้ายคนละเมอ พอคามินซุกไซปากและจมูกของเขา คอเคลียอยู่บริเวณปากแก้มคิ้วคาง และลำคอหอมกรุ่นของเธอไม่ยอมห่าง เขานัวเนียจนเธอต้องร้องห้าม พร้อมกับพยายามดันตัวเขาออกห่าง แต่ดูเหมือนแรงของเธอไม่ได้ทำให้เขาสะเทือนสักนิด สัมผัสของเขาทำให้สติของหญิงสาวกระเจิดกระเจิง แต่เพราะมีเรื่องบางอย่างที่เธอจะต้องพูดกับเขาให้รู้เรื่อง ก่อนที่เพลิงรักจะเผาผลาญเธอ อย่าค่ะ เพราะถ้าไม่ทำเช่นนี้ เกรงว่าจะไม่อาจต้านทานความต้องการของอีกฝ่ายได้ ที่สำคัญ เธอกลัวเสียงเรียกร้องจากหัวใจของตัวเอง นี่ต่างหากที่เป็นสาเหตุที่เธอต้องห้ามเพื่อยุติการกระทำของเขา จนกว่าจะคุยกันรู้เรื่อง คามินยอมทำตามที่อีกฝ่ายร้องขอ แต่ยังคงกอดเธอเอาไว้ สายตาของเขายามที่มองมาที่เธอนั้น บ่งบอกถึงความปรารถนาที่เขามีต่อตัวเธออย่างไม่ปิดบัง สัญญาที่คุณเคยบอกกับฉันว่า จะมีแต่ฉันเพียงคนเดียวยังมีผลอยู่ไหม แน่นอน ผมยังยืนยันคำเดิม ว่าผมจะรักและซื่อสัตย์ต่อคุณเพียงคนเดียว คามินพูดพร้อมกับลูบไล้ใบหน้า และริมฝีปากสีกุหลาบของเธออย่างหลงไหล เมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการมีคนอื่นนอกจากฉัน ขอให้บอกกับฉันตรงๆนะคะ ฉันจะเป็นฝ่ายหลีกทางให้พวกคุณเอง มันจะไม่มีวันนั้นหรอกครับ เพราะหัวใจของผมมันเป็นของคุณ และมันก็ไม่มีเนื้อที่มากพอที่จะไปแจกจ่ายให้ผู้หญิงอื่นได้อีก ฉันจะถือว่านี่คือคำมั่นสัญญาที่คุณมอบให้ฉัน แน่นอน ผมขอให้สัญญาว่าจะไม่มีใครอื่น นอกจากคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วตกลงคุณไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะ ผ้าพันแผลเหล่านี้หมายความว่ายังไงคะ คามินเล่าให้หญิงสาวฟังว่า เขาประสบอุบัติเหตุจริง เพียงแต่ไม่ได้เป็นอะไรมากมาย ประกอบกับอัศนัยโทรมาคุยกับเขา และบอกเล่าถึงความรู้สึกของเธอที่มีต่อเขา ทำให้เขาคิดแผนการนี้ขึ้นมาได้ ไอวลินเพิ่งจะรู้ว่าทุกคนรวมหัวกันหลอกเธอไม่เว้นแม้แต่อัศนัยพี่ชายของตนเอง ทำไมพี่อาร์ตถึงยอมร่วมมือกับคุณ เพราะว่าผมเป็นเพื่อนกับพี่ชายของคุณ อะไรนะ คุณกับพี่อาร์ตเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมฉันไม่รู้เราเจอกันในการประชุมเกี่ยวกับการค้าโลกอาจเป็นเพราะเรารู้สึกถูกชะตากันก็เลยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคุณไม่รู้สึกแปลกใจบ้างเลยหรือไอซ์ว่าทำไมผมถึงไปประมูลตัวคุณที่ตลาดค้าทาสนั่นสิทำไมพอพี่ชายของคุณโทรมาหาผมและบอกว่าน้องสาวของเขาถูกจับตัวมาที่นี่เขาจึงขอร้องให้ผมช่วยออกติดตามสืบหาตัวคุณ ผมรับปากว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้ก่อนที่ผมจะเจอคุณผมตั้งใจไว้ว่าเมื่อไรก็ตามที่ผมพบตัวคุณผมจะส่งคุณกลับไปหาอาร์ตแต่เมื่อได้พบกับคุณจริงๆผมกลับไม่อยากที่จะทำตามความคิดเดิมผมจึงโทรไปบอกอาร์ตว่าผมพบคุณแล้วแต่ยังไม่มั่นใจในความปลอดภัยของคุณ ก็เลยยังไม่ส่งคุณกลับไปเมืองไทย แล้วพี่อาร์ตก็ยอมใช่ใครจะยอมเอาเรื่องความเป็นความตายของน้องสาวมาเสี่ยงหรือจริงไหม คุณนี่มันเจ้าเล่ห์เพทุบายจริงๆ ไอวลินอดไม่ได้จึงทุบไปที่อกของเขาหนึ่งทีด้วยความหมั่นไส้โอ๊ย คุณเจ็บเหรอคะ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่รู้ว่าคุณบาดเจ็บ ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมประสบอุบัติเหตุจริง และก็ได้แผลมาอวดคุณนิดหน่อยคามินพูดพร้อมกับลูบแผลที่หน้าอกของตนเอง ไอวลินยอมรับกับคามินว่าแผนนี้ทำให้เธอรู้ความรู้สึกของตนเองว่าไม่อาจทนสูญเสียเขาได้อีกต่อไป คามินให้สัญญากับไอวลินอีกครั้งว่าเขาจะมีแต่เธอเพียงผู้เดียวเท่านั้นและขอให้เธอแต่งงานกับเขา เขาจะจัดงานแต่งงานในครั้งนี้ให้ยิ่งใหญ่เพื่อชดเชยที่งานหมั้นระหว่างเขาและเธอนั้นถูกจัดขึ้นแบบเรียบง่ายไอวลินรับปากแต่งงานกับคามินพร้อมทั้งยังบอกเขาว่าเธอจะเป็นคนออกแบบงานแต่งงานในครั้งนี้ด้วยตัวเองซึ่งคามินก็ยินยอมแต่มีข้อแม้ว่างานแต่งงานในครั้งนี้จะต้องถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ให้เป็น Talk of the Town และเป็นที่กล่าวขานโด่งดังไปทั่วแต่ตอนนี้เขาคงต้องขอมัดจำล่วงหน้าก่อนแต่ถ้าคุณออกแรงมากมันจะมีผลต่อบาดแผลของคุณนะคะผมเคยบอกคุณแล้วไงไอซ์ว่าถ้าผมจะต้องเลือดไหลหมดตัวเพราะร่วมรักกับคุณแล้วก็ผมยอม คามินก้มลงปิดปากช่างเจรจานั้นด้วยริมฝีปากของเขา และลุกไล่ให้หญิงสาวยอมเปิดทางให้เขาเข้าไปชิมความหอมหวานอย่างดูดดื่ม จากนั้นก็เปลี่ยนไปไล้ที่ติ่งหูอย่างแผ่วเบาและเลื่อยลงมาจนถึงซอกคอหอมกลุ่นเขาดูดเม้มซอกคอของเธอจนปรากฏรอยแดงก่อนจะถอดเสื้อผ้าของเขาและเธอออกจากร่างกาย จากนั้นก็เคลื่อนใบหน้ามาซุกซบบนทรวงอกคู่งาม มือและริมฝีปากของเขาทำหน้าที่ปลุกเร้าอารมณ์ของเธอให้ร้อนแรงขึ้นเขาปลุกเร้าอารมณ์ของเธอเพื่อให้เกิดความต้องการถึงขีดสุด คามินชื่นชมร่างกายของไอวลินทุกซอกทุกมุมผ่านการสัมผัสทั้งจากมือและริมฝีปากของเขา เมื่ออารมณ์ของทั้งคู่ลุกโชน พร้อมๆกับความต้องการอันแรงกล้าผลักดันให้ได้รับการปลดปล่อย ชายหนุ่มจึงหล่อหลอมร่างกายรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเธอ คามินสานต่อภารกิจที่เขาทำค้างเอาไว้ บทรักร้อนแรงดำเนินไปจนเขาและเธอถึงที่หมายปลายทางพร้อมกัน ก่อนที่เขาจะรวบร่างบางของเธอเข้ามาไว้ในอ้อมแขน สองหนุ่มสาวอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน จมูกโด่งของคามินจะหลดลงข้างขมับที่ชื้นเหงื่อของไอวลิน และซบหน้าลงกับเรือนผมหอมกรุ่นของเธอ หญิงสาวยอมรับกับตัวเองว่า เธอมีความสุขมากกับสัมผัสรักที่เขามอบให้ และสิ่งสุดท้ายที่ตัวเธอได้ยิน ก่อนที่จะหลับไปด้วยความเพลียในค่ำคืนนั้น ก็คือคำกระซิบเว้าวอนอ่อนหวานของคามิน ที่พร่ำบอกว่าผมรักคุณ สิ่งนี้เองที่ทำให้ไอวลินยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เพราะปกติแล้ว คามินชอบที่จะแสดงออกถึงความรักที่มีต่อตัวเธอ ผ่านการสัมผัสทางกายมากกว่าคำพูด เขาเคยบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเขาคือการเอ่ยปากบอกรักเธอ และเธอก็ไม่คิดว่าเขาจะบอกรักเธอได้หวานขนาดนี้ ไอวลินเองก็ได้บอกถึงความรู้สึกที่เธอมีต่อเขาเช่นกัน ฉันก็รักคุณค่ะคามิน สองหนุ่มสาวหลับไปในอ้อมกอดของกันและกันอย่างมีความสุข การเดินทางของหัวใจระหว่างคามินและไอวลินนั้นมาบรรจบกันได้ อาจเป็นเพราะพรหมลิขิต หรือเป็นเพราะบุษราคัมแห่งรัก ที่เชื่อมโยงให้คนทั้งคู่โคจรมาพบกันและรักกัน โดยมีเทพที่สถิตอยู่ที่บุษราคัมนั้น มาอำนวยอวยพรให้ทั้งคู่ครองรักกันนานตราบชั่วนิรันดร์ ก็ปิดฉากลงไปอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ กับนิยายแนวทะเลทรายเรื่องบุษราคัมแห่งรัก หวังว่าจะถูกใจและสร้างความบันเทิงให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านได้ ขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์กดแชร์ และส่งกำลังใจให้นุชผ่านคอมเมนต์ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามาฟังผลงานของนุชและยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามช่อง Love Novel Channel by Nuch กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน เวลาที่นุชลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดความสนุกไปพร้อมกัน นิยายเรื่องต่อไปที่นุชภูมิใจนำเสนอ คือนิยายเรื่องวุ่นคดีร้ายพ่ายคดีรัก เป็นนิยายรักโรแมนติกแนวสืบสวนสอบสวนปนหลอน จะสนุกสนานครื้นเครงอลเวงกันมากแค่ไหน ติดตามได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ